มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แสนดีไม่ไหว แจ็คสัน หวัง กล่าวถึงภรรยาในอนาคต จนผู้หญิงยกให้เป็นสามีในอุดมคติ เป็นที่รักของเหล่าแฟนคลับและทุกคนจริงๆสำหรับศิลปินระดับโลกผู้มากไปด้วยความสามารถอย่างแจ็คสัน หวังหรือว่าแจ็คสันหนึ่งในสมาชิกวง GOT7 นะคะ ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็มีผลงานเพลงอะไรออกมา ได้รับกระแสตอบรับที่ดี แล้วก็มีแฟนๆ คอย support อย่างมากมายเลยค่ะ จนเขานั้นกลายเป็นศิลปินอีกหนึ่งคนที่หลายคนรู้จัก และอยากที่จะร่วมงานด้วยเป็นจำนวนมากนะคะ นอกจากผลงานที่เขาตั้งใจทำเพื่อที่จะตอบแทนความรักจากเหล่าแฟนคลับแล้ว เรื่องความเป็นสุภาพบุรุษของเขาเองก็ยังคว้าหัวใจแฟนๆไปได้อย่างมากมายค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกว่าเขาเป็นผู้ชายที่รักครอบครัวอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็นึกถึงครอบครัวเป็นอันดับแรกเสมอ ถึงแม้แต่ตอนที่เขาเองทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้ ในฐานะ GOT7 เขาก็จะกล่าวถึงครอบครัวของเขา และคอยเดินทางต่างประเทศเพื่อไปฮ่องกงไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ทุกครั้งที่มีโอกาส จนกระทั่งตอนนี้เขาเองได้กลับไปทำงานที่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ ใกล้ชิดกับครอบครัวมากขึ้นค่ะ ก็มักจะมีโมเมนต์ให้เจ้าตัวอยู่กับครอบครัวออกมาให้แฟนๆได้ชื่นชมทุกครั้ง แต่สิ่งที่ทำให้ตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คงจะหนีไม่พ้นความเป็นสุภาพบุรุษของเขานะคะ ที่ให้เกียรติแฟนๆและผู้หญิงทุกคนอย่างสม่ำเสมอ เห็นได้จากการร่วมงานกับเหล่าไอดอลคนดัง เขามักจะคอยดูแลแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น คอยเอาเสื้อคลุมไหล่กันรถให้รวมไปถึงแฟนๆของเขาที่ได้รับการทะนุถนอมแล้วก็ไม่ถือเนื้อถือตัวของเขาเลยค่ะ ทั้งยังเคยตำหนิบอดี้การ์ดที่ผลักแฟนคลับของเขามาด้วยนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้ชายหรือแม้แต่ทีมงานเขาเองก็ปฏิบัติตัวกับทุกคนเป็นอย่างดี จนได้รับเสียงชื่นชมจากคนที่ร่วมงานแล้วก็แฟนๆทั่วโลกมากมายค่ะ นอกจากนี้เรื่องของความคิดทัศนคติของซุปตาร์คนนี้ที่มีต่อผู้หญิงก็ไม่ธรรมดานะคะ ล่าสุดเขาได้ให้สัมภาษณ์กับรายการหนึ่งจนกลายเป็นไวรัลเลยค่ะ และเขาเองถูกชื่นชมว่าเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะ และดูเป็นผู้ชายที่อบอุ่น หลังให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานและการมีบุตรในอนาคตของเขา โดยแจ็คสันได้เผยว่าก่อนอายุ 35 ปี เขาต้องการแต่งงานและมีครอบครัวค่ะ และเมื่อพิธีกรถามว่าอยากจะมีลูกกี่คนแจ็คสันก็ได้ตอบว่ายังไม่แน่ใจ ขึ้นอยู่กับภรรยาของเขา โดยแจ็คสันได้กล่าวว่าผมเคารพความต้องการของภรรยา เพราะเข้าใจว่าความเจ็บปวดที่มาพร้อมกับการคลอดบุตรเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามพิธีกรยิงคำถามเพิ่มว่า คุณจะแต่งงานกับคนที่ไม่ต้องการมีลูกได้หรือไม่ เขาก็ตอบอย่างไม่ลังเลเลยว่าผมจะยอม ซึ่งหลังจากคำถามนี้พิธีกรก็ยังคงพยายามถามเกี่ยวกับหัวข้อนี้ โดยบอกว่าให้หาผู้หญิงที่ต้องการมีลูก แต่แจ็คสันก็ไม่รอช้าตอบทันทีว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ประเด็น หากคุณได้พบใครสักคน ความเจ็บปวดของภรรยาต่างหากที่สำคัญกว่า ได้ฟังคำตอบแบบนี้เล่นเอาสาวๆ อิจฉาภรรยาของเขาในอนาคตนะคะ อย่างไรก็ตามความคิดที่แสนดีของเขานี้ทำให้ผู้หญิงหลายคน ยกให้เขาเป็นสามีในอุดมคติอย่างมากมายเลยค่ะ แสนดีไม่ไหวแจ็คสัน หวังกล่าวถึงภรรยาในอนาคต จนผู้หญิงยกให้เป็นสามีในอุดมคติ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ